ถามเรื่องไปปะทะ4EVE ดีกว่า
อะไรนะคะ
ไปปะทะ battle กับ4EVE มาไงแม่
โอ้ยอย่าเรียกว่า battle เรียกว่าได้ร่วมงานกันดีกว่าใช่สนุกมากน้องๆน่ารักมากแล้วก็จริงๆเราเพิ่งรู้ตัวว่าหลายๆคนเราเคยร่วมงานด้วยค่ะคืออย่างอาอายอ่ะเรารู้อยู่แล้วเพราะว่าเราเล่น
เออ อ่า
ซีรีส์ศรีอยุธยาด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ในกองน้องตั้งแต่น้องแบบ11 12ขวบอ่ะแล้วมาเห็นอีกทีตอนนี้เขา19แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ว้าวเหมือนกัน
อ๋อ
ส่วนน้องไมค์เนี่ยตอนช่วงที่ 4EVE เริ่มแบบเริ่มกำลังมามีคนเคยแบบเอาคลิปน้องไมค์ที่เคยไปเล่นเสือชะนีเก้ง
อ๋อ
ใช่แล้วก็ได้มีโอกาสถามน้องว่าใช่ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยน้องบอกใช่หนูเองพี่อะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะที่แบบว่า ได้เห็นน้องๆ on stage แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมงานกันใช่ค่ะ
อืมเป็นไงให้เห็นเด็กรุ่นนี้แบบว่าเต้นเก่งเหมือนแบบ
ภูมิใจค่ะเหมือนแบบเรารู้สึกว่า T-pop เราแบบไปไกลมากในปัจจุบันคือพวกเรามันเป็นเหมือน T-pop รุ่นแรกสุดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วการเดินทางของ T-pop มันยังเดินทางอย่างต่อเนื่องค่ะมันมีบางช่วงที่เรารู้สึกว่าแบบ เหมือนเพลงไทยมันจะไม่ได้ถูกฟังอ่ะมันจะมีช่วงที่แบบยุคอย่างยุคพวกหญิงก็จะเป็นพวกเทปผีซีดีเถื่อนที่เหมือนเพลงมันก็จะหายไปอ่ะ
อ่า อืม
แต่แบบพอมันกลับมาแล้วมันกลับมาได้แบบดีมากขนาดเนี้ยหญิงก็แบบดีใจได้ดูผลงานน้องทุกๆคนทุกๆวงเลยนะคะคือแบบไม่ว่าจะเป็น
อ่า
4EVE Pixie อะไรอย่างเงี้ยคือเราดูหมดเลยเพราะเรารู้สึกว่าเราชอบแบบชอบเห็นการเติบโตของ girl group ของเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเขาไม่เห็นลายเต้นของเรา
ค่ะ
เพลงจินนี่เพลงขึ้นคอนเสิร์ต
ใช่ใช่
เออเป็นยังไงคะพี่บอกว่าน้องเขาแบบ
น้องเขาก็จะมีลายที่เป็นลายเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีลายแบบลาย 90 ของเราที่มันจะเป็นแบบสไตล์ของเราอะไรเงี้ยมันก็จะแยกลายกันชัดเจนแต่ว่า
เออ
เต้นท่าเดียวกันแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเป็นลายเดียวกันอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ดูเข้ากันนะสำหรับหญิงว่ามันก็ดูเข้ากันดีอะไรเงี้ยแล้วเวลาเราดูในพวก feed ในพวกโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยค่ะเราก็เห็นแบบหลายคนชื่นชมทั้งฝั่งน้องๆแฟนน้องๆเองแฟนพวกเราเองเราก็แบบเออดีใจที่ได้เห็นภาพนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีฮิวหวีด้วยมันเหมือนสาม
อ่า
gen อะ
เออ
มันเหมือนมีคนเขาคอมเมนต์ว่าอะไรนะ มีแม่กระเทย ลูกกระเทย
เออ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 
และกระเทย อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เป็น3 gen ดี คือมันชัดดีอะค่ะว่าพวกเราคือ 90 น้องๆ ก็คือเป็น T-pop รุ่นใหม่ ในขณะที่ฮิวหวีก็เป็นแบบกลุ่ม LGBT ที่แบบมีเขาเรียกว่าอะไรอะมีกระแสแล้วก็มีบทบาทมากๆกับสังคมในยุคนี้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีหลายคนเรียกร้องให้มาแบบ battle กันเยอะไหมคะพี่
อ๋อเราก็เรียกร้องค่ะ <laughs> จริงๆแบบตอนที่เห็นสคริปต์เพลงเราก็แบบว่าโอ๊ยอยากเต้นอีกเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยอยากเต้นLifeboy
<laughs> เออ
เราชอบท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเวลามันจำกัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้เต้น Hot to Hot เพลงเดียวที่เป็นของน้องอะไรอย่างเงี้ย
อื มพอได้ประกบน้องมามันแบบว่าสดชื่นขึ้นไหมคะพี่
เด็กๆน่ารักมากเราเก่งมากนะคะ คือจริงๆน้องเขางานเยอะมาก แล้วก็เวลา blocking บนเวทีอ่ะเราจะเห็นเหมือนเขาทำงานกันเอง คือ gen พวกหญิงอ่ะก็จะเป็น gen ที่แบบมี choreograph คอยแบบเออบล็อกทางให้ แต่น้องๆอ่ะคือช่วยกันบล็อกเอง มี choreograph นะ แต่ว่าเขาจะดีไซน์ของเขาเอง เรารู้สึกว่าเออเก่งเก่งกันจังเลยอะไรเงี้ยเขาแบบเขามาจากการแข่งขันเขามาจากการแบบประกวดใช่ป่ะคะแล้วเขาก็เหมือนแบบว่าดีไซน์ท่าเต้นเองด้วยแบบบางทีแบบเฮ้ยท่านี้ไม่ได้เดี๋ยวเราเปลี่ยนเลยแล้วก็ทำพร้อมกัน มันเป็นทีมเวิร์กที่ดีมากๆเลยเรารู้สึกเราก็ยืนมองแล้วแบบเออเก่งจังอะไรอย่างเงี้ย
พี่ขออนุญาตถามขออนุญาตถามอีกเรื่องนึงเนี่ยตรงเนี้ยมันมีกระแสข่าวไลฟ์ทองอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่า
อืมไม่
พี่หญิงเคยเฉียดบ้างไหม
ไม่เคยเลยค่ะใช่ไม่ค่อยได้ถ้าซื้อก็เดินเข้าไปซื้อที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืมไม่เคยที่จะแบบว่าฟังไลฟ์หรืออะไรใดๆไม่
ดูไลฟ์นะแต่ส่วนใหญ่เป็นไลฟ์ขายของอะ <laughs> ชอบ ชอบ F ของ
อ่า
ซื้อของแบบตามโซเชียลบ้านเขาต้องเรียกบ้านส้ม
อ๋อ
บ้านแบบฟ้าบ้านทีทีอะไรอย่างเงี้ยก็ช็อปปกติอะไรเงี้ยแต่ว่าอะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆอะค่ะบางทีเรารู้สึกว่าเราไปซื้อหน้าร้านดีกว่าอย่างสำหรับโทรศัพท์หญิงว่าก็เป็นเรื่องใหญ่นะก้อนใหญ่แบบหลักหมื่นอย่างเงี้ยหรือว่าเครื่องประดับทองจิวเวลรี่อะไรเงี้ยหญิงว่าก็
อ่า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  อ่า
ไม่ได้ไปลองได้ไปสวมได้ไปอะไรเงี้ยน่าจะเราน่าจะดีกว่ามันเหมือนของที่เราต้องอยู่กับเราอะค่ะหญิงรู้สึกว่าถ้าได้ไปลองได้ไปใส่ได้ไปเห็นตัวเองใส่น่าจะตัดสินใจได้ง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เราเคยโดนไม่ตรงปกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาอย่างหมายถึงว่าสินค้าอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เคยสั่งสินค้าที่แบบตามออนไลน์แล้วก็ไม่ตรงปกก็มีอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่ราคาสูงมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ขำตัวเองเหมือนกันบอกเออคราวหน้าคราวหลังก็ต้องเช็ครีวิวดีๆมันจะมีรีวิวดูว่าเออร้านนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยหลังๆก็เริ่มพัฒนาในเรื่องของการ เช็คเรื่องรีวิวก่อนซื้ออะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีซื้อมาพี่ตุลก็จะส่ายหัวแบบว่าอืมไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย
แต่ว่าพี่หญิงก็ยังไม่เคยที่แบบว่า ไปไลฟ์สดหรืออะไรคือยังไม่เคยแบบ
ไลฟ์สดเองที่เป็นสินค้าของตัวเองมีค่ะอย่างหญิงทำอาหารเสริมผิวอยู่
อ่า
ก็มีไลฟ์สดของตัวเองหรือว่าบาง product ที่เป็นพรีเซนเตอร์อยู่อะไรเงี้ยแล้วเขาต้องมีไลฟ์ด้วยอะไรเงี้ยก็ทำค่ะใช่
อ่า แต่ว่ายังไม่เคย เกี่ยวกับคดีดังหรืออะไรนี้ไม่มีเนาะ
ยัง <laughs> ยังค่ะใช่
เรามองอย่างนี้เรามองแบบนี้ไงบ้างคะพี่เพราะว่าเขาส่วนใหญ่เขาจะเอาดาราไปไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
อืมหญิงว่าคงเป็นเรื่องของการรับงานนั่นแหละหญิงว่าอาจจะต้องเช็คอะค่ะหญิงอาจจะแบบแต่ก่อนเรามีคนคอยเช็คให้ตอนสมัยเรามีค่ายเนาะมันก็เลยเป็นนิสัยติดตัวที่เวลาเราจะรับงานเราก็อาจจะเช็คหน่อยว่าแบบเออแบบรูปแบบลักษณะงานแบบนี้สินค้าแบบนี้มันเหมาะกับ character เราไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เช็คงานเยอะขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเราตอบไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าสังคมโซเชียลมันใหญ่มากอะค่ะแล้วก็ เราจะไปแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะไปอุดรูตรงนั้นมันคงไม่ได้อุดได้คืออุดที่ตัวเราอะหญิงว่านะก็คือเช็คงานให้ดีก่อนรับงานอะไรอย่างเงี้ยดูว่าเออสินค้าเขาเป็นอะไรเหมาะกับเราไหมแล้ว feedback ของสินค้ามันเป็นยังไงลูกค้ามีไหมว่าเออร้านนี้ส่งไม่ทันส่งช้าหรือไม่ส่งหรืออะไรคือก็ต้องเช็คหมดอะค่ะเพราะว่าที่สุดแล้วพอเราไปเป็น ไปอยู่ในนั้นน่ะมันเป็น digital footprint ถูกไหมเออคือมันเหมือนมันจะอยู่ตลอดไปนะคะมันเป็นเครื่องหมายการค้าบางอย่างที่เมื่อหยิบขึ้นมามันคนจะเห็นตลอดอะไรเงี้ยอืม
อ่า อ่า แล้วคิดว่าส่วนใหญ่เขาใช้ดาราเป็นสื่อในการขายของ
ใช่ก็ข้อหนึ่งเลยไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าดาราก็ต้องยอมรับว่า บางคนก็มี character ที่สนุกเนาะหมายถึงว่าเราก็ชอบดูไลฟ์ที่มันแบบ คุยกันสนุกหัวเราะขำมีความสุขซื้อง่ายอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบ ว่ากันไม่ได้มันก็เป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอย่ามองอย่างนั้นนะซึ่งการรับงานของศิลปินดารามันก็เป็นงานอะค่ะมันก็ว่าไม่ได้ที่จะให้เขาแบบไม่รับหรืออะไรมันก็เป็นงานเป็นหญิงถ้าเจอ ถ้าได้ไลฟ์คู่กับเพื่อนหรือได้ไลฟ์คู่กับคนที่เรารู้สึกว่าพูดกันถูกคออะไรเงี้ยหญิงก็คงรับเหมือนกันอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าอาจจะต้อง ละเอียดขึ้นในการเลือกงานในการรับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องระวังกันไป
ต้องระวังใช่ค่ะ
เพราะว่าไม่งั้นจะกองเปล่า
<laughs> อืมนั่นแหละ <laughs> ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ